กวนด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เราไม่แคร์เดี๋ยวนี้เราไม่ได้อ้วนเดี๋ยวนี้เราอวบ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เราเพียวเราไม่ใช่อวบ
เออเอ่ออะไรเหรอ
อ๋ออ๋อเปล่า จะขี้อายหรือขี้ขลาดหรือใจกล้ากันแน่นะ ไม่เข้าใจเลยแฮะ สภาพในห้องก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย นางาโตะ ขอดูในห้องนี้หน่อยได้ไหม
เชิญค่ะ
ขอเสียมารยาทหน่อยนะ อ๋อ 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 อ๋อ